อ่ะมาฟัง
ไอ้เรื่องแทงข้างหลังนะฟังไปฟังมาคล้ายกับคนของเพื่อไทยเปิดประเด็นก่อน
ค่ะ
ทาง
ก้าวไกล
ก้าวไกลโต้กลับ
ค่ะ
เอาละครับเราจะไปกันที่
เราก็มาฟังฝั่งเพื่อไทยกันบ้างนะคะคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะสสเชียงใหม่แล้วก็เป็นรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะคุณจุลพันธ์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอมรรัตน์คุณดนัยครับ
ครับ ผมเข้าประเด็นเลยเมื่อสักครู่ได้คุยกับคุณณัชชาคุณณัชชาบอกว่าวันนั้นเนี่ย
วันที่ 4
มันมีมติพรรคร่วมฝ่ายค้านจริงๆวันนั้นศุกร์ที่ 4ไม่แสดงตนทำให้สภามันล่มตั้งแต่เช้าเลย
ตั้งแต่วาระแรก
ตั้งแต่วาระแรกเลยปรากฏว่าเพื่อไทยเองเนี่ยเป็นฝ่ายเบี้ยวก่อน
ตั้งแต่วาระคลองไทย
ทำให้สภามันโกออนมันเดินต่อได้เมื่อเคลื่อนมาถึงวาระที่เป็นเรื่องที่เสนอโดยพรรคก้าวไกลพรรคก้าวไกลเขามีความรู้สึกว่าเขาไม่ยอมละถ้าเช่นนั้นเมื่อเบี้ยวกันก่อน ก็โกออนเมื่อมาถึงเรื่องของเขาเขาอยู่แสดงตน
เขาก็ต้องแสดงจุดยืน
ร่วมอภิปรายแล้วก็ร่วมโหวตแสดงจุดยืนเลยตกลงมันยังไงฮะเขาบอกว่าเบี้ยวเขาก่อน
อะไรอย่างไร คุณจุลพันธ์ยังไงคะวันนั้น
วันที่ประชุมวันพุธใช่ไหมครับ
วันที่ 4ค่ะ
วันพุธใช่ไหมครับ
วันศุกร์วันศุกร์วันศุกร์
อันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 4 ค่ะวันศุกร์ที่
วันศุกร์
4 ค่ะ
วันศุกร์
วันศุกร์ครับวันศุกร์ครับ
เรื่องคลองไทยอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
มันเป็นกลไกนะครับไม่ใช่เกมนะครับต้องเรียนอย่างนี้นักข่าวหลายคนชอบใช้คำว่าเกมการเมืองแต่จริงๆมันเป็นกลไกในการตรวจสอบเสียงข้างมากของเสียงข้างน้อยครับในระบบที่เรียกว่า
ค่ะยังไงคะกลไกยังไง
majority rule เนี่ยคือเรายืนยันครับว่ารัฐบาลต้องเป็นองค์ประชุมก่อนเราถึงจะเดินหน้าในการลงมติแล้วก็ในการทำงานต่อไป
ครับ
นะครับเพราะมันเป็นหลักปกติที่รัฐบาลเนี่ยจำเป็นจะต้องมีเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
ค่ะ
อืม
แต่เมื่อสสรัฐบาลไม่มาไม่มีความรับผิดชอบมาร่วมเป็นองค์ประชุมทั้งที่มีเสียงเกินกว่ากึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับการประชุมสภามันก็เดินต่อไม่ได้
ครับ
นะครับนี่จึงเป็นเหตุที่ทางพรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ยได้มีมติ
ครับ ครับ ครับ
นะครับออกมาว่าเราจะดำเนินการตามนี้
ครับ โอเค
ซึ่งจริงๆแล้วต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเหตุการณ์เรื่องของการดำเนินการตามกลไกนี้เนี่ยมันไม่ได้เพิ่งเริ่มนะครับมันเริ่มมา เป็นเดือนละผมแถลงข่าวกันถ้าจำไม่ผิดจะช่วงประมาณกลางเดือนธันวาคม
ครับ โอเค ครับ ครับ
นะครับมีการลงไปแถลงข่าวกันรวม
ครับ ครับ
ทุกพรรคเลยนะครับก็มีพรรคก้าวไกลที่ก็ลงไปแถลงด้วยกัน
โอเคโ
นะครับ
ค่ะ
อเคโอเค
แต่หลังจากนั้นเนี่ย ต้องเรียนด้วยความเคารพว่าทางก้าวไกลเนี่ยได้มีการประชุมสสของพรรคนะครับแล้วก็มี มติของสสพรรคเนี่ยออกมาโอเวอร์รูว่าเขาจะเลือกเป็นอันนะครับเขาจะดำเนินการแล้วแต่ว่าอันนี้จะทำอันนี้จะไม่ทำซึ่งเราก็เคารพมติพรรคครับซึ่งพอมติพรรคของทางก้าวไกลออกมาโอเวอร์รูมากลบทับมติของพรรคร่วมเนี่ยเราก็ยืนยันเดินตามเดิมครับพรรคเพื่อไทยนะครับแต่ในกรณีที่มีกฎหมายสำคัญอย่างเช่นพรบ
โอเค โอเค
ครั้งที่แล้วมีพรบเรื่องกองทุนกยศครับ พวกเราก็ร่วมในการแสดงตนเพราะว่าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ
โอเค โอเค
แต่ว่าในวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เรียนด้วยความเคารพมันเกิดเหตุการณ์ความสับสนมาหลายครั้งนะครับตอนคลองไทยเนี่ยก็แสดงตนจริงๆครับก็เป็นการเปลี่ยนหน้างานจริงๆนะครับเพราะว่า มีเพื่อนสมาชิกเนี่ยมาขอกันว่าเฮ้ยมันค้างมา2 สัปดาห์แล้วคนที่เป็นกรรมาธิการเนี่ยเขาก็มาขอให้ผ่านกันนะครับพวกเราก็บอกกันหน้างานบอกว่างั้นแสดงตนตรงหน้างานนั่นเลยนะครับถ้าเกิดว่า
ครับ
ทำให้เกิดความผิดพลาดเข้าใจผิดอะไรกันก็กราบขอโทษกับทุกฝ่ายนะครับแต่มีการเปลี่ยนแปลงจริงๆแต่หลังจากนั้นเนี่ยพอต่อมาเนี่ยนะครับเป็นยติเรื่องกัดเซาะชายฝั่งเราก็ยืนยันตามมติเดิมนะครับนั่นก็คือการ
โอเคโอเค โอเคโอเค โอเค โอเค
ไม่แสดงตนเพราะ
ไม่แสดงตน
โอเค
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราไม่ได้ไปมองถึงว่าตัว รายงานฉบับต่อๆไปเราไม่ได้มีการพูดคุยกันระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทย
ครับ ครับ
นะครับในนั่งในสภามันนั่งติดกันแต่ว่าตรงนั้นเนี่ยหน้างานมันค่อนข้างสับสน
ครับ ครับ โอเค
นะครับทาง
ครับครับ
วิปของทางก้าวไกลเองก็เดินมาคุยกันบอกว่าเอ๊ะมันงงมากเลยตอนนี้มันคืออะไร
ครับ ครับ
นะครับเราก็บอกว่าเฮ้ยผมเดินตามเดิมนะคือตอนนี้เนี่ยให้ทางรัฐบาลเป็นองค์ประชุมก่อนนะครับไม่มีการพูดถึงประเด็นในเรื่องของบำนาญในตอนพูดคุยเลยนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยต้องเรียนด้วยความเคารพว่ารายงานซึ่งกำลังจะเข้านะครับไม่ว่าจะเป็นรายงานฉบับใดก็ตามเนี่ยนะครับรายงานคลองไทยเสร็จแล้วมีรายงานอีกฉบับหนึ่งนะครับแล้วถึงจะเป็นรายงานฉบับเรื่องของแนวทางการแก้ไข บำนาญนะครับเรื่องระบบบำนาญ
อืม
นะครับซึ่งต้องเรียนด้วยความเคารพว่ารายงานเหล่านี้นะครับมันไม่ได้เป็นกฎหมายนะครับมันไม่ใช่การพิจารณาพรบ นะครับรายงานเหล่านี้เนี่ยสภามีหน้าที่ในการลงมติว่าจะส่งข้อสังเกตเนี่ยไปให้กับครม.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือไม่นะครับ ซึ่งรายงานฉบับแบบนี้เนี่ยผ่านมา 10-20 ฉบับส่งไปครม.พลเอกประยุทธ์ผมว่าไม่เคยอ่านด้วยซ้ำครับน่าจะกองอยู่แถวในหน้าห้องน้ำแถวทำเนียบนั่นแหละค
โอเค โอืเค
อเขาไม่สนใจ
โอเค
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีผลในทางปฏิบัติในการแก้ไขนะครับแต่ก็คงเข้าใจครับว่าทุกฝ่ายโดยเฉพาะทาง เพื่อนๆสมาชิกจากทางก้าวไกลนี่ก็คงอยากจะ ปักธงความคิดนะครับอันนี้เราเข้าใจได้นะครับ
ครับครับ
ก็เราก็จะมาคุยกันครับวันนี้เดี๋ยวมีประชุมวิปแล้วก็จะมีประชุมพรรคร่วมกันอยู่ครับเราจะมานั่งคุยกันหาจุดร่วมกันครับ
ครับ ได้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 คุณจุลพันธ์คุณ โอเคโอเคคุณจุลพันธ์คุณจุลพันธ์ ครับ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 วันนี้คุยกันก็คงเคลียร์กันล้างใจกันแต่คุณจุลพันธ์ขออย่างนี้ผมจะทวนทีละประเด็นนะ
อืม 11 โมงอืม อ่า
ภาษาชาวบ้านตามเกมนักการเมืองไม่ค่อยจะทันนะเอานะฮะเริ่มทีละประเด็นก่อนประเด็นแรกพรรคร่วมฝ่ายค้านมีมติร่วมกันจริง จะไม่แสดงตนทำให้สภามันล่ม
อืม
เป็นอีกหนึ่งยุทธการในการเขย่าต้นมะม่วงโอเคเขย่ารัฐบาลอันนั้นก็ว่ากันไปมีมติดังนั้นจริงแต่ฟังไปฟังมาคล้ายกับคุณจุลพันธ์บอกว่า
อืม
ทั้งเพื่อไทยเองทั้งก้าวไกลเองก็จะมีเงื่อนไข
เก้า
บางเรื่องบางราว ขอแสดงตนนะ
ทีละประเด็นนะครับทีละประเด็น
บางเรื่องบางราวขอแสดงตนนะยกตัวอย่างเช่นกองทุนกยศ ทางพรรคเพื่อไทยก็ขอแสดงตนนะ ถูกไหมฮะถูกไหมฮะถูกไหมฮะ
ถูกครับถ้าเป็นเรื่องที่มีความ
เป็นประโยชน์
สำคัญเป็นประโยชน์เราก็แสดงตนครับแต่ว่าต้องเรียนอย่างนี้ครับด้วยความเคารพประเด็นแรก
อันนี้คือจุดยืนเพื่อไทย
ห้า
เลยนะครับ
ห้า
อันนี้ไม่ใช่เกมการเมืองนะครับแต่ว่าเป็นกลไกในการตรวจสอบ
เอาเข้าใจเข้าใจเข้าใจอันนั้นมันเราข้ามตัวนั้นไปแล้วมันไม่ใช่เกม
จะให้พร รคฝ่ายค้านเนี่ยไปลงมติให้ชนะเนี่ยมันยังเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่า
โอเค โอเค
เสียงที่เขาออกมา21เสียงเขาไม่ได้มาอยู่กับเรานะครับ
โอเค
เขาก็ยังเป็นฝ่ายรัฐบาลผมไม่แน่ใจสถานะเขา
โอเคโ
ค่ะอันนี้เข้าใจ
อยู่แต่ว่าเ
อเคโอเค
ได้แต่อันนี้
ขาไม่ได้มา
โอเค
จุดยืน
ลงมติให้พวกผม
โอเคโอเค
ครับยังไงพวกผมลงมติอะไรก็ยังจะแพ้อยู่เพราะฉะนั้นเมื่อเราไม่เห็นด้วยเช่นนี้เราก็ต้องแสดงเราก็ต้องใช้จุดยืนว่าคุณเป็นองค์ประชุมไม่ครบก่อนเพราะนาทีนี้เนี่ยรัฐบาลไม่มีเสถียรภาพนี่คือวิกฤตทางการเมืองของ
โอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจ โอเค
ค่ะ
ฝั่งรัฐบาล
ครับ ครับครับ
เราเนี่ย เดินหน้าเพื่อให้เกิดการยุบสภาแล้วคุณเลือกตั้งใหม่
โอเค
อ่ะโอเคอัน
นะครับเราจะได้
โอเค
นี้คือเข้าใจละ
รีเซ็ตการเมืองใหม่
โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วคุณจุลพันธ์สรุปก็คือว่ามติของฝ่ายค้านนั้นก็คือว่าจะทำให้สภามันล่มจะทำให้มันไปต่อกันไม่ได้จะต้องยุบสภาอันนี้เข้าใจ
มุมนี้เข้าใจละ
พยายามชี้แจงคุณอะไรอย่างนี้คือมติเราไม่ใช่ให้สภาล่มครับ
ฮะ
มติเราคือ รัฐบาลเป็นองค์ประชุมให้เรียบร้อยก่อนครับ
หลัก
โอเคโอเคโอเค
ถ้าคุณเป็นองค์ประชุมได้เราเดินหน้าต่อเราทำงานทุกอย่างครับเรื่องการอภิปรายเรื่องการ
โอเคโอเค โอเค
ลงมติเราพร้อมครับ
โอเคเรียงวาทกรรมใหม่ประธานโทษก็ใช้วาทกรรมของทางเพื่อไทยก็ได้ไม่มีปัญหาก็คือ
ค่ะ อ่ะ
รัฐบาลต้องรับผิดชอบในการประคององค์ประชุมก่อนนะครับมันเป็นหน้าที่เขา
องค์ประชุมให้ครบก่อนเป็นหลัก
ขอบคุณครับ
เป็นหน้าที่เขา เป็นหน้าที่เขาเป็นหน้าที่เขาโอเคเข้าใจเข้าใจตัดกลับมาเหตุการณ์เมื่อวันศุกร์ก็แล้วกันอีกที
อ่ะ ค่ะ
จุดสับสนละหมานมันเริ่มจากวาระคลองไทยมีสสบางคนของเพื่อไทยมาขอยกเว้นมติถูกไหมฮะขอแสดงตนขอมีการพิจารณากันอะไรกันประมาณนั้นใช่ไหมฮะมันเริ่มจากตรงนั้นก่อนทำให้
ของไทย เพราะมันค้างเติ่ง เพื่อไทยกับมติ
หลังจากนั้นมันก็เลยวุ่นวายกันไปหมดถูกไหมฮะ ถูกนะ
ก็อาจจะเรียกอย่างนั้นได้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วก็เป็นแค่หนึ่งรายงานครับ
อืม
เป็นแค่หนึ่งรายงานซึ่งเรียนตรงๆว่า
ฮะ ฮะ
เห็นได้ชัดครับว่าคนที่ลงมติไม่รับเนี่ยหนึ่งก็คือ พรรคก้าวไกลนะครับไม่รับนะครับ
ฮะ
สองก็คือทางรัฐบาลครับตัวพลังประชารัฐ
ฮะ
หมายความว่าอะไรหมายความว่ายังไงเนี่ยรายงานฉบับนี้เนี่ยเข้าไปต่อให้เข้าไปได้
ฮะ ฮะ อืม
รัฐบาลก็ไม่หยิบยกมาทำอยู่ดีครับ
โอเคโอเค
อ่ะ
ครับ
สรุปก็คือก็วันนั้นเรื่องของคลองไทยซึ่งเป็นคิวต้นๆเนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนมติฝ่ายค้านจริงๆถูกไหมฮะ
ถูกครับถูก
หลังจากนั้นก้าวไกลเขาก็บอกว่าเขาขอเปลี่ยนมติบ้าง เพราะจะพิจารณาในเรื่องที่เขาเสนอเป็นแล้วจะไปว่าอะไรเขาอะ
ไม่ได้ว่ากันครับเป็นความเข้าใจไม่ได้ว่ากันเลยครับพวกผมไม่ได้ว่าใครเลยครับ
ฮะ ฮะ
อ่ะวันนี้จะเคลียร์กันละกันตอน 11 โมง
เอาวันนี้
เอาวันนี้ว่าจะเคลียร์ใจกันละกันว่าตกลงยังไงวาระคลองไทยมายังไงพอมาวาระเบี้ย
จะเคลียร์กันก็แล้วกัน
3,000 บาทยังไงแล้วมันทำไมแต่ละพรรคทำไมถึงไม่เป็นตามที่ตกลงจะคุยกันถูกไหมคะวันนี้จะเคลียร์กันถูกไหมคะ
ฟังไม่ทันครับคุณอมรรัตน์พูดเร็วนิดหนึ่งขออีกที
หมายถึงว่าเดี๋ยววันนี้จะเคลียร์กันละกันตั้งแต่วาระคลองไทยก็ดีวาระเบี้ย 3,000 ก็ดีนะคะใครหักใคร
ก็ใช่ครับ วันนี้จะมีการพูดคุยกันครับ ถูกต้องครับครับเราก็เดินหน้าสู่การอภิปราย152ครับซึ่งจะเกิดขึ้นประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์วันที่ 17-18 เนี่ยครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ทุกคนก็กำลังเตรียมอภิปรายกันอยู่แต่ในส่วนของการประชุมปกตินะครับ
โอเค
ในวาระที่ ถ้าเกิดว่าเรามองแล้วว่ามันเป็นการประคององค์ประชุมให้รัฐบาลเนี่ยพรรคเพื่อไทยยังยืนยันครับจนกว่าจะมีมติของพรรคร่วมฝ่ายค้านที่เปลี่ยนแปลงไป
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ครับ
ยังยืนมตินี้
ทางคุณจุลพันธ์ กับทางคณะได้ประเมินไหมครับว่า กระแสอาจจะตีกลับได้นะคือสังคมไม่เข้าใจ ยุทธการของทางฝ่ายค้านหรอก
เป็นไปได้ครับเป็นไปได้แต่เราก็ต้องจริงๆแล้วยุทธการ
กระแสจะตีกลับคือสังคมเขาไม่เอาด้วยแล้วเขาจะยี้กันขึ้นมา
กลยุทธ์แบบนี้นะครับ
ฮะ
มันเรียกตรงๆมันก็ทุบหม้อข้าวตัวเองนะครับเพราะว่าพวกผมเป็นสส
ครับ
ใช่
นะครับ
ใช่
ค่ะไม่ทำหน้าที่ไง
ถ้ายุบสภาเนี่ยพวกผมก็ตกงานนะครับ <laughs> แต่ว่าผมเรียนด้วยความเคารพว่าเรามองว่า
ใช่เข้าใจ
กระบวนการทำงานของพลเอกประยุทธ์หนึ่งการเข้าสู่ตำแหน่งของท่านเนี่ยนะครับไม่ได้มาอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม
อืม อืม
นะครับมีกระบวนการสืบทอดอำนาจอย่างชัดเจน
อืม
สองการปฏิบัติภารกิจในช่วงที่ผ่านมา7
อืม
ปีแล้วนะครับ เศรษฐกิจและสังคมไม่มีอะไรดีขึ้นโดยเฉพาะพี่น้อง
โอเค
อ่ะ
ประชาชนเนี่ยเดือดร้อนอย่างมาก
โอเค โอเค
เรื่องของเศรษฐกิจปากท้องตัวเองเป็นผู้นำเศรษฐกิจแต่แก้ปัญหาเศรษฐกิจ
อืม อืม
ไม่เป็นสภาพอย่างปัจจุบันเนี่ยนะครับ
โอเค
วิธีการดีที่สุดคือการเปลี่ยนตัวผู้นำครับเปลี่ยนตัวผู้นำมี2วิธีนะครับหนึ่งก็คือ
โอเค ครับ
ตามกลไก ตามรัฐธรรมนูญนะครับหนึ่งก็คือยุบสภาเลือกตั้งใหม่ซึ่งวันนี้ถ้าสภามันเดินไม่ได้อย่างปัจจุบันเห็นได้ชัดว่ารัฐบาลชุดปัจจุบันเนี่ยแก้เศรษฐกิจไม่สำเร็จกู้เงินมาแล้ว 1.5 ล้านล้านบาทตามพรก
ครับ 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 ครับครับครับโอเค
ตอนนี้เตรียมจะออกพรกอีกฉบับนะครับ
โอเค โอเคโอเค
เตรียมจะออกพรกกู้เงินอีกแต่ไม่กล้าเอาเข้าสภาเพราะว่าอะไรเพราะว่ารู้ว่าตัวเองในเสียงในสภามันมีปัญหา
ครับ
นะครับไม่สามารถควบคุมเสียง
ครับ
ฝั่งข้างมากได้ เมื่อ
ครับ
เดี๋ยวรอติดตามต่อ
มันเดินไม่ได้เนี่ยต้องยุบสภา
ครับ โอเคโอเค
หรือสอง
หรือสองเอาเลย
พลเอกประยุทธ์ลาออกเลยก็ได้แต่
อืม
โอเค
ลาออกแล้วผมรู้ครับว่าลาออกไปเนี่ยเลือกตั้งมา สภาเลือกใหม่ยังไงก็ไม่ใช่พวกผมเพราะว่ามันใช้รัฐสภาอยู่
โอเค
ก็เป็น250สวเนี่ยเขาก็เลือก
โหวต
ครับ
กับทางฝั่ง
นายก
ครับ
รัฐบาลคุณก็เป็นรัฐบาลอีก
ครับ ครับ
พวกผมก็เป็นฝ่ายค้านแต่อย่างน้อยขอเปลี่ยนตัวเลยครับเพราะว่า
โอเค
ตัวพลเอกประยุทธ์เนี่ยผมมองว่าไม่สามารถขับเคลื่อนประเทศได้อีกต่อไปแล้ว
ครับ โอเค
ครับ
คำถามสุดท้ายคำถามสุดท้ายมีคนเขาฝากถาม การไปสู่เป้าหมายบางครั้งเลือกวิธีการหน่อยจะดีไหม บางครั้งการจะไปสู่เป้าหมายเลือกวิธีการ สักนิดหนึ่งจะดีไหม
อืม อืม
เขาฝากถามอย่างนี้
เออ
ให้เลือกวิธีการไหนครับ
บางวิธีการเนี่ย
มีตัวเลือกให้ไหมครับ
มันทำให้ประเทศบอบช้ำเกินไปหรือเปล่าทำให้สภาล่มแล้วก็บริหารจัดการบริหารอะไรกันไม่ได้ประมาณนั้น
อืม
สภาล่มในช่วงที่ผ่านมาต้องเรียนอย่างนี้ครับ ไม่มีกลไกในเรื่องของกฎหมายหรืออะไรที่จะทำความเสียหายให้กับประเทศนะครับ
อืม
เรื่องของพรบอะไรต่างๆถ้ายกตัวอย่างอย่างที่ น้องๆเพื่อนๆสมาชิกในก้าวไกลเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องพรบสุรา นะครับพรบนั้นจริงๆเรียกว่าพรบ แก้ไขพรบสรรพสามิต
ครับ
นะครับ เป็นพรบซึ่งแก้ไขเรื่องของภาษีนะครับถามว่าครม.จะรับร่างพระราชไม่ใช่ครม.เอาตัวพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยนะครับจะรับร่างพรบที่นำเสนอโดยฝ่ายค้านหรือไม่พลเอกประยุทธ์จะเอาไหมนะครับสุดท้ายเนี่ยเราต้องยอมรับว่ามันเป็นการนำเสนอความคิดครับซึ่งเป็นสิ่งดีนะครับพรรคเพื่อไทยก็ร่วมอภิปรายด้วยแต่เราต้องเรียนเลยครับว่าสุดท้ายพลเอกประยุทธ์ไม่เอาเพราะว่าสิ่งที่เขาทำก็คือเขาจะให้ส่งเรื่องนี้ไปดองที่ครม. 2 เดือนนะครับการขอมติสภาให้ส่งไปที่ครม.
โอเค โอเค
2 เดือนหมายความว่าอะไร
โอเค
หมายความว่าไปอยู่ที่ครม. 2 เดือน
อืม
ปิดประชุมปิดสมัยประชุมอีกอย่างน้อยเดือนกว่าๆกลับเข้ามาต่อคิวรอในการที่จะบรรจุวาระอีกเป็นเดือน
อืม ครับ
อืม
ครับ
4 เดือนเป็นอย่างน้อย
ครับ
4 เดือนเป็นอย่างน้อยกว่าจะกลับมาสู่สภาแล้ว
อืม
อืม
ลงมติ ฝ่ายรัฐบาลก็จะคว่ำนะ
ครับ
อ่ะ
โอเค
ครับ เราจึงไม่เห็นด้วยที่รัฐบาลจะส่งเรื่องไปยังครม.
โอเค
นะครับวันนั้นเนี่ยเป็นมติไม่ใช่มติว่าเราจะเห็นชอบกับพรบหรือไม่นะครับเพราะมติพรรคเพื่อไทยเนี่ยออกมาแล้วครับ
อ๋อ อืม
ผมเข้าใจว่ามติของพรรคร่วมฝ่ายค้านทั้งหมดด้วยนะครับว่าเห็นทุกๆพรรคก็จะเห็นว่าพรบเรื่องของแก้ไขภาษีสรรพสามิตเรื่องสุราเนี่ยเราเห็นชอบครับพรรคเพื่อไทยเห็นชอบ
อืม อืม โอเค
อ่ะ
ครับ
โอเค
รอดูกันต่อแล้วกันอันนี้
โอเคอ่ะวันนี้จะเคลียร์และจบกันอย่างไรก็ว่ากันไป
อ่ะเดี๋ยวรอติดตามนะคะขอบคุณค่ะคุณ
นะครับนะครับ
ยืนยันครับยืนยันตามมติครับพรรคเพื่อไทยแล้วก็ยืนยันครับว่า
จุลพันธ์ค่ะ
โอเค
พรรคเพื่อไทยเนี่ยเราไม่เป็น นั่งร้านให้พลเอกประยุทธ์อยู่ในอำนาจต่อไปครับ
โอเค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 เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วขอบพระคุณมากคุณจุลพันธ์พอแล้ว
ขอบพระคุณมากครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับครับครับขอบคุณครับ
ค่ะรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยค่ะจุลพันธ์อมรวิวัฒน์สสเชียงใหม่
คุณจุลพันธ์เหมือนคน อัดอั้นกดดันเก็บกดอ่ะโอเค ก็สรุปนะ พรรคร่วมฝ่ายค้านเขาก็มีมติจริงๆ
อืม
จะเขย่ารัฐบาลด้วยวิธีการทำให้ องค์ประชุมของสภามันมีปัญหา
อืม
มันฟังก์ชันต่อมันเดินต่อไม่ได้
อืม
ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรมันก็เป็นหนึ่งในไม่กี่
อืม วิธีที่จะทำได้
วิธีที่พอจะทำได้
ในภาวะแบบนี้ด้วย
ก็เข้าใจแต่ข้อเท็จจริงก็คือต่างฝ่ายต่างก็เคยเบี้ยว
อืม อืม
พรรคเพื่อไทยเขาก็เคยมีข้อยกเว้นเช่นกองทุนกยศเช่นเรื่องคลองไทย
เออ อืม
ขณะเดียวกันเมื่อเห็นทางฝั่งเพื่อไทยเขามีข้อยกเว้นได้ผมก็มีข้อยกเว้นบ้างดิ
ก้าวไกลถ้าญัตติเขาเสนอเขาก็ต้องผลักดันถูกไหม
หมายถึงก้าวไกลเขาบอกว่างั้นเขาขอมีข้อยกเว้นบ้างดิมันก็ไม่จบ
ในเรื่องที่เขาเสนอไงมันก็เลยนั่นแหละก็ต้องไปคุยกันอืม
แต่น่าสนใจอย่างที่ผมตั้งคำถามเล่นๆทำไมมาขอยกเว้นคนของเพื่อไทยทำไมมาขอยกเว้นโครงการคลองไทย
ทำไม
เท่านั้นแหละ
ทำไม ต้องถามว่าทำไมกับโครงการนี้มีอะไรหรือเปล่าคนเขาสงสัยกันเท่านั้นเอง
เอาให้มันครบนะพักสักครู่ในช่วงหน้าคราวนี้เราจะไปคุยกับพลังประชารัฐเรื่องของเรื่องนะเรื่องของเรื่อง
เออ
ขณะที่เราชี้ไปที่ฝ่ายค้านรัฐบาลก็ผีกะโลงเหมือนกัน
เออ
อย่างที่เราเอาข้อมูลมาเปิดให้ดูกันใช่ไหมครับเมื่อวันศุกร์ที่ 4 ปรากฏว่าสสฝ่ายรัฐบาลก็แสดงตนเพื่อให้ครบองค์ประชุมแค่ 55% อีก
หายเรียบเหมือนกันไม่เข้ามาเลย ก็หายเหมือนกัน
45% ไปไหน
หายเหมือนกันหายเยอะเหมือนกันนะคะแล้วรัฐบาลทำไมไม่ดูแลในส่วนตรงนี้เดี๋ยวช่วงหน้าคุยกับพปชร.พักสักครู่ค่ะ
โอเค